ดูมวยสดวิต่อวิผ่านแอปพลิเคชัน Prime ที วี เริ่มต้น สี่สิบเก้า บาทเท่านั้น
ามท่านธีรวุฒิศรีละครอารานุชกลางและสมศรีภูศรีครับ
ดูประวัติก่อนนะครับไฟแดงเป๊ปซี่ซูจีบะหมี่เกี๊ยวครับนายกำธรนายเนตรครับสิบแปดปีนักชกจากอำเภอพนมดงรักจังหวัดสุรินทร์หัวหน้าคณะผู้จัดการผู้โอ้ยหัวหน้าคณะผู้จัดการโอ้ยโอ้ยโอ้ยอย่าพึ่งอย่าพึ่งโอ้ยอ่านประวัติโอ้ยยังไม่จบเลยครับอาจารย์
โอ้นี่แหละครับจังหวะไปเตะหลุดแล้วครับเป๊ปซี่โอ้ขยับเข้ามานี่โดดสับศอกทีเดียวแล้วก็แทงเข้าไปอีกนะครับโอ้ทนไม่ไหวชุดใหญ่ๆกรรมการต้องนับแล้วครับหมายมาอีกแล้วนะครับซ้ายโอ้โหเตะซ้ายแทงซ้ายนี่แม่นนะครับแล้วก็เข้าทุกเม็ดเลยเหมือนกันโอ
โอ้ย โอ้ย้
ยหมัดสุดท้ายนี่ทิ่มซ้ายเข้าไปเต็มปลายคางแล้วครับจบเร็วแล้วครับคู่นี้
โอ้นี่ครับวินาทีทองดีจริงๆครับยอดทัดโอ้โหเข่าแล้วก็มาหลายชุดเลยครับเข่าแล้วก็ศอกครับโอ้โหดูมานี่ครับมาปัดป้องตรงไหนแกก็ออกจู่โจมลงที่หลวมหลุดนี่แหละครับโอ้โหดูครับนี่โอ้โหศอกน่ากลัวจริงๆครับ จบเร็วเลยครับโอ้โหตอนแรกนี่เชื่อว่าจะเป็นคู่สนุกแต่ว่าเนี่ยแหละครับมาไปเผลอหน่อยเดียวครับ โอ้โห เรียบร้อยเลยครับอือดูมา โอ้โหดูครับดูครับมากำปั้นโอ้โหลูกจบนะครับกำปั้นซ้ายครับอือ ดูจังหวะ super slow นี่ครับมาพี่ต่อศักดิ์ปุษปคมผู้กำกับสุดหล่อของเราจัดไว้ให้ครับช็อตสวยๆแบบนี้ครับโอ้พร้อมด้วยทีมงาน True for You ช่องยี่สิบสี่
ดูชัด ดูเร็ว ดูได้ทุกที่ ที่ Prime ที วี